ไอ้เต้าผมก็ไม่รู้นะมันแปลว่าอะไร แต่ผมเห็นคนในคอมเมนต์ใน Facebook ครับว่าแบบไอ้ต้าวอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยอ๋อมันก็เฟี้ยวดีให้คนพูด ผมก็เลยมาทำเพลง สวัสดีครับ ผมสไปร์นะครับ เป็นศิลปินค่าย HypeTrain นะครับ ผลงานล่าสุดไอ้ต้าวนะครับ
ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหน
แรงบันดาลใจจากที่คนคอมเมนต์เราแล้วก็เราก็ลองแบบเออนึกถึงผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็แบบโอ้วัยรุ่นนะครับก็แบบตลกตลกก็ฮาๆไปอะไรแบบนี้
ตอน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 
ตอนนั้นผมอยู่ที่ค่ายลูกเสือครับเป็นค่ายลูกเสือที่โรงเรียนนะมีครูคนนึงเขาแบบสอนแบบตลกพูดตลกอะไรแบบนี้ผมก็เลยแบบนั่งผัดกับข้าวใช่ไหมครับแล้วผมก็ร้องเพลงเพลงเสรีภาพรครับเพลงลูกทุ่ง
สิบนิ้วพนม
ตอนนั้นโรงเรียนผมมันมีแข่งกับลูกทุ่งผมก็รู้จักแค่เนี่ยร้องแข่งให้โรงเรียนอะไรแบบนี้แล้วก็ครูก็ถ่ายแล้วก็เอาไปลงยูไลแล้วก็มีคนถูกใจเยอะอะไรแบบนี้ฮิปฮอปนี่ฟังก็ประมาณป หกม หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
เราฟังเพลงของใครช่วงแรก
ของพี่ปูจ๋าครับเพราะว่าแบบมันใกล้เคียงกับที่ผมร้องลูกทุ่งด้วยมันมีการแรปเอื้อนอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยแบบชอบก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรว่าผมจะเขียนเพลงหรืออะไรฟังมาไปประมาณเริ่มชอบอยากมีแบบนั้นเป็นของตัวเองผมก็เลยเริ่มเขียนอะไรแบบนี้ครับ Show Me The Money นี่ผม เห็นเขาเปิดรับออดิชั่นรับสมัครผมก็เลยส่งคลิปไปครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าผมคิดว่าคนเก่งมันเยอะเพราะว่าโอ้โหตั้งกี่พันคนผมก็เลยชิวๆไปเพราะรายการนี้แบบโหดจริงแบบว่าสอนให้ผู้เข้าแข่งขันเก่งขึ้นนะแบบสอน perform ให้เอาคนบนเวทีให้อยู่จะทำยังไงให้คนให้คะแนนเรา ตอนนั้นพอเข้ารอบลึกๆแล้วอ่ะมันต้องแข่งกันนะแล้วก็จะมีทีมผมก็อยู่กับพี่ฟิกแล้วก็พี่พีททีมแสบๆครับแล้วก็พี่เขาก็สอนแบบทำยังไงให้คนดูเราเราจะทำยังไงถึงเอาชนะคู่แข่งได้แล้วบนเวทีเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนสนใจเราอะไรแบบนี้ก็แบบฝึกเยอะเลยครับ
เอาจริงๆไอความชัดเจนว่าเราอยากจะทำงานตรงเนี้ยมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนเรารู้สึกได้ยังไงว่าเออจะต้องเป็นสิ่งนี้ให้ได้เออ
ก็ตั้งแต่เพลงแรกอะครับแล้วก็จนมาเรื่อยๆรู้สึกแบบมันมีความสุขในการทำเพลงอย่างเงี้ยเลยแล้วเราก็ชอบมันเป็นงานที่เราทำแล้วเราไม่เหนื่อยมันทำแล้วเรามีความสุขส่วนมากนี่ผมไม่ได้ค่อยได้คิดอะไรมากครับแบบวางแผนเพลงแต่อยู่ดีๆมันจะมาเองครับแบบเปิดบีทอยู่ดีมันก็จะมาได้ฮุกมาเองอะไรก็ทำไปไม่ได้คิดมากก็ทำไปเพราะว่าถ้าเราคิดมากเพลงมันจะไม่ดีครับแต่ไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะรับผมเป็นแรปเปอร์เปล่าเห็นผมร้องลูกทุ่งเลยแต่นี่มันก็คือทางของผมอะ ผมคิดว่าวงการฮิปฮอปตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีแรปเปอร์ใหม่ๆขึ้นมาด้วยมีแต่ละคนก็แบบเก่งๆกันทั้งนั้นนะครับก็แบบได้อิทธิพลมาจากรุ่นก่อนๆจนมาเป็นเขาจนเริ่มมาเป็นแบบเหมือนผมเงี้ยก็จะมีแบบผมแบบผมอีกเรื่อยๆ
ถ้าสมมติว่ามันมีคนที่ชอบการแรปเหมือนสไปซ์เนี่ยอยากจะขึ้นมาเป็นแบบแรปเปอร์เหมือนสไปซ์คิดว่าจะแนะนำเขายังไงบ้าง
เราต้องทำทุกวันนะแบบมีเพลงก็ปล่อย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 แล้วทุกคนก็จะเห็นเราแล้วก็ทำไปเรื่อยผมคิดว่าทุกคนแบบจังหวะมันมาไม่เหมือนกันบางคนก็แบบทำเพลงก็เดี๋ยวก็จังหวะมาก็ดังเลยอะไรบ้างอะไรเนี่ยก็คิดว่าได้ตั้งใจฝึกฝนทุกวันแบบเขียนทุกวันฟังทุกวันแบบอย่าหยุดทำอ่ะ